สวัสดีครับ ส่งงานอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นมีดทรงแปลกๆ เหมือนคาลัมบิด เป็นไม้พยุงนะครับ งานเหล็กแหนบตีร้อน ทำกันลื่นรังผึ้งนะครับ ตรงท้ายเป็นที่เปิดขวด สามารถใช้เปิดขวดได้ครับผม นี่เล่มแรกครับ ใบอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เล่มแรก เล่มที่สองเป็นคาลัมบิด เป็นด้ามพยุงเหมือนกันครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบ ใบอยู่ที่ หกจุดห้า เหมือนกันครับ นี่ครับผมด้าม สดสดร้อนๆจากเตา ตัวนี้เป็นคัตติ้งใบ สิบจุดห้า ครับ ด้ามไม้พยุง ใช้งานหนักได้ครับผม รับประกัน รับประกันตลอดการใช้งานครับ สันอยู่ที่ ห้า มิลครับผม ประมาณนี้ครับ สวยๆเลย รับประกันบินแตกหัก เคลมให้ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ